สบายดีพี่น้อง
เจ้าคือมีสาย
ข้าวน้ำเกลือ บ่สบายเมียเศร้ากับผัวบ่สบาย น้องสวะน้องสลาเศร้าแบบโอ้ยมันก็ไกลเกินเด้อ
มันจะเห็นเจ้า ฮะ
เออตัวเข้า
มันบ่มีลูกบ่
จิโร่ใช่ลูกไม่สิปอนนะ
ลูกโตบ่แม่นกิโล
เราอยากกินลูกต่อ
ยังไม่อีเจ้า
อ่ะ
หยับมามาหยับมา
ใส่อะไรมา
ปิ้งไก่ได้ทำอะไร
โอ้ยอะไรมา
นี่แหละมันเสียลูกต่อหากินยาก บ้านเฮาบ่ได้มีเด้อจิรอยังวะ
ไข่เนาะ
กินไหม
นี่เด้ กิน
โอ้ยเราก็จำได้เสียเมื่อกี้ข่าวสำคัญพี่น้องเมนูเฮาก็มี ขั่วลูกต่อแล้วก็ ส้มเห็ดปวกน้องเอ้ย
จ้าหน้ามันขนาด
เสียดายแต่ว่าไปหาบ่ได้น้องเว้าเลยก็ได้
กินข้าว
ค่าสาย ค่าสาย
ร่างกาย
ร่างกายบ่พอปุ้ยออกลายออกลายสำงวดก่อน
แซ่บ
เห็นเขาลุงไปหาได้มาทีละเป็นกระตากระตา
แซ่บลูก
เสียดายขนาดเดี๋ยวปลดน้ำเกลือนี่
ไป
คันพอไปได้นี่อาจสิไป
โอ้
เสียดายพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วอีกจะไปนะ
จะพูดไปจ้ะ จะหาเห็ดปวกบ่เป็น
ไปทางไหนเจ้า
อันนี้กินแบบนี้
กินที่ไหน
อืมคือส่งแถวตัว กินมาเอเปิลลายประมาณ
ก็ซิมมันสิเผ็ดแท้
อืมขอเผ็ดนะ
ยังแซ่บ
เนี่ยมันเชื่อเจ้าคือบ่กิน
แซ่บเลยกิน อ่าเบิ่งแม่เสียงสิ
น้ำมันเสีย
สูตรนะ ฮะ
เอ้ย
เผ็ดบ่
แต่ข่อยยังเผ็ด ไม่แกงแต่ว่า
คนเบื่อนั่นนะ มันเปิงเปิงเปิงใส่แล้ว ไป
เห็ดจำได้
อ่านลุงกี่ว่าโอ้ยต้องมานี่
อันเลือกเห็ดนะ
มันขมน่ะ
เอา
เจ้าขมเนาะ
บอกคุ้มก่อนนะ แต่ว่าเผ็ด
เป็นเผ็ด ยังบ่เผ็ด
กินให้บอกกินแต่ดอก นี่นี่ดอกนี่มันยังใหญ่นี่
กินแต่กินแต่ดอกมันกินตีน
จับไปเลย
แต่ก็มอยอยู่ มอยอยู่ก็กินแต่ดอกตีนไม่กิน
ตัวจะอมตีนมันตีไปจะกินลำบัด
อะไรก็กำลัง เป็นหนึ่ง
กินมันเอามันแฉะเนาะ
เอาขอแค่นั้นลูก ปิดเน็ตลูกสิ
โอ้ยมันจะไปยืมในไก่ก็ไก่
ลอง เมื่อกี้ไลฟ์ก็กินอ่ะ นี่นี่ อืม อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
งามเลยเห็ดปวกนี่เนาะ
ให้โตะให้นะ
ปานนวานเห็ดปวกจิก ให้ก็เห็ดปวกเรือนหก มีแต่ดอกใหญ่ๆเออมีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่บ้านเฮาบ่ได้ออกบ่แม่
เอาไหมคะตรงกัน เอาอะไรหน่อยดิ
ก็ไปหลังมันโถนะครับเรา
อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆลองเลยนะ
มันกำลังเลย
แต่เฮาบ่อยากกินเฮาจะขอกินโปรตีนมื้อนี้นะ
อัน
กินแต่โปรตีนมื้อนี้
เอ้ยไปช่องจุด
เห็ดปวกนี่ มันจะว่ามันออกมาจากนี้
ชอบแล้วเดี๋ยวนี้มันนี่มันนี่เนี่ย
แค่นี้นะป้าหน่อยๆยังไดป้าน่ะออกอยู่คู่หม่องขี้ดิน
คุณจะมาตีแค่เนาะ
อืมออกอยู่คู่หม่องขี้ดิน
อัน อันนั้นปลาลองข้าปลาเรา ได้เห็ด ป้าได้ชามดอก
อืม
เขาก็ข้าไปหมดนะมีได้ก็หมดนะ
เนี่ย
บางทีก็ไปห้องหมาแล้วถ้าเกิดตะลีไปนะ
สองเหลืออีกสาม
เอาชื่อกินหน่อยแหละ ไปกิน
เราจะกินยังไง
โอ้ย
ไหนละ
หาคำบ่ได้ผัวนำเขาดอก ปานว่าจะเอาผัว
หมอ
ต้องเอาเอง
ไม่ แต่ไม่บอกเอง
อืมนี่กว่า
ลูกไปบอกนะ
เก้าเอาอื่นพันขวาเนี่ย
โอ้ย นะดอกมันได้
มันเห็ดจูมไหมน้องมันกำลังพวก กูเห็นลุงถ่ายคลิปนำจับจูม มันกำลังพวก
เอามาแรงว่านนะ
นั่นแล้ว
ทันทีจะเห็นนะ
เอาไปรอตลอด
เจ้าอันนี้ที่เห็น
เอาเห็นในเมื่อกี้นี่เขาไปเบิ่ง
ไปห้าเนี่ยลุงจะเมื่อวานไปห้าบอกว่า หนูไปเก็บเอา
วานนี้มันยังน้อยหรือเปล่าเออมื้อนี้แหละ
เป็นสามบ่อย
มื้อมื้อนี้เราตื่นแต่เช้าไปเอา
เขาก็มีเอาเหรอ
ให้เขาบ่เยืองเนาะ
ถ้าบางอย่าง
ถ้าเขาเยืองเราบ่ได้กิน
ช่วงนี้เออ
อืม เห็นก็มีเอามีเห็นตักเลย
เขาไปให้ออกกลางคืนมาจ้ะ
อ๋อ อ๋อเขากับเนี่ยหนวดเลยแหละ
เห็นเราจำ
มันก็คือช่วงช่วงแรกๆมัน
ช่วงเฮาน่ะเยืองขนาด
เขาเฮย
มันจะ
อันนี้ไผก็อิ่มบ่
ฉันก็หากินออก
เดี๋ยวว่าว่าอิ่มไม่ว่าที่จะอิ่ม อยู่ตลอด เขาไปในต้องไปขายชุดโห้ยชุดโค แล้วมันจะเห็ด มันก็ทำรู้ก็เดินได้เห็ด
อืมอืมยาว
ไอ้มันกันว่าปลาเล่าบ่ก็มีปลาเล่านะเฮ้ยปลาเดะนี่
เก็บเก็บ
อันปลากับอันตามลำห้วยนะพี่ปลาเล่า
แค่ดอนนางทำพัฒนา
เก็บเก็บ
เออปลาน่ะเต็ม ออกอยู่คือขี้ดินนี่ว่ะ
มันดินดีเลย
เจ้าวันนี้ก็ไผ่อันนี้ก็ออกแล้วประจักษ์
เขาก็ขุดอยู่อ่ะเหรอ
ลังคนกับปุ๊บ
บางคนก็บ่ค่อยพูด
เขาขุด
เข้าไปขายเลย
เขาขุดไม่ให้
อืมข้างห้างมันเขาบริขาย
เขาบ่ค่อยจะพูดแต่เฮาเนาะมันมีไผขุดนะ
อันนี้เขา
มีแต่จีบเอา
เขาขุด
ขุดมากระดับแล้ว พี่น้องเพิ่นก็เวลาเขาไปเก็บนะแค่เด้เคยหลายอย่างให้ขุดเอาพี่น้อง
แม่มันออก
ถ้าอยากว่าให้มันออกหลายปีพันขุดแล้วมันสิดับ
ของเขา
ปีปีต่อไปพี่น้องสิบ่เห็นอีกเนาะเฮาก็เลยอยากเอาแต่ เฉพาะ เอามากินน่ะนะคันขุดเอาปัดห่างมันแบบเอามาก็กินบ่ได้คือเก่า
ได้แล้ว
ปลูกนะคะอ๋อ
อืม
ตะกี้ในคุดคือว่าแล้ว
แล้วเก็บโซ่บ่อันนี้นะ
เอาไปขาย
เอาไปขายหลายๆ
อืม
ตอนนี้เขาก็ยังดินออก
ตอนนั้นเขายังหักผิด
อืม
อันนี้เฮาบ่ได้เอาไปขายเฮามาแต่พอกิน
อืม
เนาะ
อย่าแล้ว
ยากเลย โอ้กินหน่อย
กินอีกมั้ง
คำเข่ากับสีหน่อยลงไปลงเลย ตอนนี้กลืนยังยังยากเนี่ย คอยนะ
หัวควร
โอ้มอง
พระดามา เจ้าคือบ่เมื่อพระดา
หอยอาโทรศัพท์ไปทิ้งมาเลยหดไปหาหดไปหลีถาม
น่า จะเผินเจ้าก็เมื่อเลย
กินข้าวแล้วหมดเนาะ มือบ้านเนาะ
เมื่อบ่
เดี๋ยวบ่
มือเนาะ
เมื่ออยู่บ้านนวะ
ไปหาน้องเด้
ไปหาอยู่ไปอยู่
มือห้าเนาะเนาะ
หาคำแพงไปบ่
หลังนี่มาห้าเนาะเนี่ย
ยินบ้าน
อืม
เนาะ
เนี่ย
ปู่คือยังมาทันมาสวย
มีนะหลังแต่ก็ มือขึ้นหนา
เด็กน้อยสิมาเอาบ่ให้ปู่
ก็สิโทรนะ มื้ออื่นสิมาแต่เช้าเลย
เราไปหาเห็ดบ่
มันมีมันมีไปแล้วมันคือ มันคือได้กินแล้ว มันมีจะได้อยู่เป็นชอบไม่ได้
เอามาแต่ใช้น้ำต่อชื่อมาแต่ไหน
ลุงจะซื้อมาเป็นหัง
ชื่อมาแต่ใช่นะ มาคำคำ
ซื้อมาเป็นหังหยังวะ
ชื่อมาเป็นห้างเลย
อืม
ห้างเท่าไหร่นะ
ห้อย
จักแสน
อะไร
เอาเอาขึ้นไหมลูก
ยังเดียวเบิ่ง เจ้าของแล้วสิขนาดบ่ได้จังเสีย
บอก หนังจอก็ยังน้อยแท้
กินแล้วกินแล้ว
จังว่า
จอก็ยังน้อยแท้
มันมันยังหน่อยค่ะวะ
มันบ่ได้ยังน้อยมันเป็นน้ำแม่มัน
มันเป็นนะแม่ได้
บอกแม่มันหน่อย
มันมันก็จนเป็นนางดำ
มันเป็นหนังดำแล้วก็ยังน้อยแท้
ลุงจะซื้อมาตอน ตัวใหญ่เนาะแต่ว่ามันเหม็น
อ๋อมัน
เขาเอา
มันมัน
น้ำมันจูด
เขาน้ำมันอยู่เนาะ
จอก็ยังตอนมันกระดิ่งมาจอก็ยังน้อยแท้
จักคือว่าหั่งกับปักใหญ่ หั่งอยู่เต็มกระตุก
ทำไมเขาหลักเอา
มันจะข่าวบอก
มันขับป้านะเขาหลักอยู่กับมด
อ๋อเจ้าของผมยังจูเนาะจ้ะ
เอ้าเดี๋ยวเรียนพอเข้า
โอ้ย
บ่ทันดอกคุมื้อนี่
ผมมือนี้มีต้องเกิดว่าจะไปห่อข้าวห่อน้ำเนาะ
เอาเขาทอกอย่างเดียวโลด
เออพอจะเห็นแล้วเอาโหลดคันชั้นแล้วไปนอนเฝ้า
เฮ้ย คัน
เออ
คันตะกี้นะคือเฮ้ย
นี่อ่ะ
ตะกี้น้ำมันเหลือก็ไล่
ตะกี้นะคือ อือ เอาเมียนใส่ห่อเขา คุมื้อเนี่ยโอ้ย
ตะกี้น้ำมันเหลือก็ได้คู่คนนะพี่น้อง ไปเอาไว้ห่อข้าวก็ได้ห่อเดี๋ยวนี้โว้ย เห็นมือได้เลยให้เอาโลดฉันเลยบ่ได้กิน
ไปเห็นตอนใดแล้วไปจุแล้วโลด
โอ้
ว่าว่าทำต่อนะบอกถามว่า เจ้ากูจะหกโมงได้ ว่าว่ามีพอหกโมงไปออกไปช่อยมา ช่างเขาบอกว่ามึงไปอาไปจอกู
หกโมงชื่อ
หกโมงมันกันหนาเขาก็แรกเลย
หกโมงกันน้อยๆนะ
อืม
นะขนาดเป็นเปรนะนะยังเอา
กินจักคำเลย ยังอีกยังอีกสองเด้อ
แล้วก็
ยังอีกสอง
ป้าก็ยังมีกินได้ป้า
เอออีกน้อยก็ได้สาม
หอยาเวจะห่อเข้าก็ว่า
ห้ากระดาษอันหนึ่ง
มันไม่เชื่อดอก
มันมีห่อข้าวหลาย
ใกล้ถึงห้องมันจังห้องครับเขาบัญชา
นะ
โอ้ยหากเดือนแปด
อืมหนังไม่ห่อไหล
เดือนสิบกับเดือนสิบเอ็ดบอกของเขา
เดือนเก้าดับ
ก็ดับประกันดูชิบ
เพ่ง
สิบ
อืม
สิบเอ็ดบอก
เดือนสิบ
เดือนสิบเพลง
ดูชิบ อืม
เดี๋ยวนี้มันเดือนเก้าอะไรแต่ใน ในนั้น บ่แม่นบอก
หาท้องว่ะ
เดือนเก้าจังได้
มื้อนี้มันกินได้มื้อนี้เนาะกินแตก
ว่าไปมันสิ้นบ่
บอกดิ
เอาบ้านนี้คือตีกลองแรงเปิงๆเออ
เนี่ย ปีสองแรงอ่ะ
เนี่ยพอเป็นบ้าอะไรแถวนี้
มันมีในบัญชีนะตัว
หากระเจ็ดค่ะนี่
เอาแบบมื้อนี้เจ๊ทำ
แต่มืออื่นน่ะคิดเนาะ
คือว่าคือว่าว่านนี่ตีกลองเปิง
น้อยเอาผักเอาเสือมาให้แม่แม่ในสีเสียดน้ำนี่เสือตัวนี้ ปุ่น โดย ปูน
เออขอดี ว่า ทีนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ตัวยาละ
ไปแล้วพอกันที่นานพี่น้องสบายดี
โอ้ยลูกเอาเสือให้กันนะ พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ